ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการ ซื้อเหรียญพวกเหรียญมีม แล้วก็ฝากพวกเหรียญมีมอย่าง BAT IDAI หรือ BAT นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะ ก็ ดอกเบี้ยเนี่ย 0.5 ถึง 2% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ แต่ท่านใดสนใจสำหรับเหรียญต้นน้ำ DMTC หรือ Diamond the Cat อยู่เครือข่ายของโซเป็นเหรียญมีมนะครับ ก็ลงทุน แบบเหรียญมีม นะครับ ก็สามารถที่จะพอที่จะเสี่ยงได้อยากล่อนเหรียญอยากซิ่ง แนะนำเลยนะครับว่าลองเข้ามาคุยกัน ใน ไลน์กลุ่มกระดาน OKX กับกระดาน กับกลุ่ม DMTC นะครับ ถ้าเกิดซื้อเป็นแล้ว แบบว่ามั่นใจว่ายังไงซื้อเป็น ไปที่ Bird Eye กับ Raydium ไป swap ในนั้นได้ เรามาข่าวแรกนะครับ คืออีลอน มัสก์เนี่ยมาถึงเทนเนสซีแล้วนะครับ เพราะแกเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์เป็นยิงตาเลเซอร์ นะครับ เพราะว่าการประชุมบิตคอยเนี่ย มัสก์อาจจะร่วมก็ได้ หรือไม่ร่วมก็ได้นะครับ เราไม่รู้ แต่เขากล่าวไว้ก่อนนะครับ จากนั้นจะมีขึ้นใน Nashville วันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ ก็ทรัมป์ก็จะพูดถึงวันที่ 27 กรกฎาคมของบ้านเขาคือวันศุกร์ของบ้านเราคือ วันเสาร์ นะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะว่า เวลานั้น ตลาดคริปโตอาจจะเกิดความผันผวน ก็ได้ นะครับ แล้วแอดใช้ตรรกะอะไรนะครับ คนก็ถาม มันเป็นช่วงเวลาที่ออปชันหมดอายุพอดี นะครับ เนาะ เป็นช่วงเวลาที่ออปชันหมดอายุพอดีเนาะเพราะออปชันเนี่ยนะครับ มันจะ เดี๋ยวผมดูวันก่อนนะครับ ออปชันเนี่ยนะครับ มันวันที่ 30 31 ใช่ไหม29 30 31 เนาะ ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับออปชันอาจจะไปเล่นกันวันที่ 26 ก็ได้ แต่ 26 นี่จะมีตัวเลข เศรษฐกิจอีกนะ รู้สึกจะอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะ ไปแบบว่าแรง27 นะครับ แล้วก็ 28 นะครับ ส่วน 29 30 31 เนี่ย ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่า อาจจะเป็นช่วงที่ ออปชันเริ่มหมดอายุ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างเสี่ยงหน่อย นะครับ ดังนั้นมันมีเรื่องของกราฟ week ด้วยนะครับแล้วกราฟรายเดือน นะครับ ดังนั้นก็ต้องดูด้วยกันว่าไอ้3วันเนี้ยคือ29 30 31เนี่ย ตลาดเนี่ยจะยืน เหนือได้หรือเปล่านะครับ เป็นแท่งเขียวได้หรือเปล่าเนาะ อาจจะเจอแท่งแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเจอปัญหาได้เหมือนกัน ต่อมานะครับ เรามาดูข่าวของอีลอน มัสก์ก็อีกข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น อีลอน มัสก์เพิ่ม laser eye ผมก็จะให้โปรไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างหลัง นะครับ เป็นผู้นำคริปโตที่ติดตามเนาะ เพราะอีลอน มัสก์ก็แกก็สนับสนุนบิตคอยน์มาตั้งแต่ปี 2021 แล้วแหละ แต่เสียดายที่ สหรัฐอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยอยู่ต่อเนื่องนะครับ แล้วแกต้องออกไอตัว รถไอ Cybertruck นะครับ ก็เลยทำการต้องขายบิตคอยน์ออกมาเพื่อจะทำการตลาดของ Cybertruck ตัวนี้ นะครับ ก็เลย ทำให้ทางอีลอน มัสก์เนี่ย ต้องขายบิตคอยน์ก็เสียดายเหมือนกันเนาะ นะครับ แกเป็นคนสนับสนุนบิตคอยน์คนหนึ่งเลยนะ แต่ว่า ดูเหมือนแกสนใจเหรียญมีมากกว่านะครับ อันนี้ก็เข้าใจ แล้วก็มีข่าวออกมาของ Michael Saylor นะครับ ก็ตอบสนอง ต่อรูปภาพของอีลอน มัสก์เหมือนกันใช้ตาเลเซอร์ นะครับ เป็นมีม laser eye ได้รับความนิยมจาก Bitcoiner นะครับ ในช่วงของปี 2021 ตอนนี้เป็นตลาดกระทิง คนดังและนักการเมืองต่างๆ ก็กระโดดตามเทรนด์ด้วยนะครับ ชื่นชมเงินสกุลดิจิตอล นะครับ และก็ตอนนี้ทุกคนก็หวังว่าราคาบิตคอยน์จะมุ่งไปประมาณสัก$100,000นะครับ จะมีการผลักดันแต่ส่วนตัวผมคิดว่าการผลักดันราคาบิตคอยน์เนี่ย น่าอาจจะต้องรอสักหน่อย เนาะเพราะว่า อาจจะปลายปีนะครับ อาจจะปลายปี เนาะอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ มีคอมเมนต์มาเหมือนกันบอกไม่มีทางหรอกที่จะไปถึง 100,000 ดอลลาร์นะครับ ผมก็คอมเมนต์เขาไปแล้วบอกว่าไม่ไอ้ที่ผมพูดอะนะครับ เกี่ยวกับบิตคอยน์ไป 150,000 160,000อะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้เวลานะครับ คงยังไม่ถึงทันที แต่อาจจะถึงก็ได้ นะครับ ใครจะไปรู้เพราะว่า บิตคอยน์มันจะขึ้นไปราคาไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้เพราะว่าราคามันก็ลงไปยากนะ ถ้าเกิดไม่ออปชั่นหมดอายุเนี่ย โอ้ยผมบอกเลยนะว่าราคาบิตคอยน์นี้ลงยากมากๆนะครับ ดังนั้นราคา Bitcoin ก็ทะลุ 68,000 แล้วนะครับ ก็ นะตอนนี้ก็ต้องลองดูนะว่า ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า ผมว่ามีสิทธิ์ขึ้นได้อีกนะครับ มีสิทธิ์ขึ้นได้ถึงประมาณ 70,000 71,000 เลย นะครับ ก่อนที่จะร่วง หรือถ้าเกิดไม่ร่วงก็ไปต่อแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ นักวิเคราะห์กราฟนะ แล้วก็ตัวส่วนตัวของผม ผมคิดว่าราคาน่าจะ ถ้าเกิดจะไปต่อเนี่ยไปได้นะครับ แต่คงไปไม่ไกลนะครับ คงไม่เกิน 84,000 นะครับ ก็แบบเมื่อประมาณ 3 หรือ 4 เดือนที่แล้วคือ บิตคอยที่ตอนนั้นขึ้นไปถึงเกือบ 72,000 นะครับ ทุกคนก็บอกเฮ้ย มันเกิน 73,000 แน่นอนนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ารอบนี้น่าจะอยู่ที่ 70,000 71,000 นะครับ แล้วก็ ทำเทรนขาลงต่อนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มารับชมในฝั่งของเหรียญ Dogecoin ด้วยกันนะครับ Dogecoin มี ส่วนที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยทำขึ้นมาถึง 0.13 0.14 ได้นะครับ ก็คิดว่าถ้า ตลาดรอบนี้ นะครับ Bitcoin ขึ้นมาได้สัก 70,000 71,000 น่าจะขึ้นมาถึงประมาณ 0.16 0.15 นะครับ ก็มีวันนี้ก็มีธุรกรรมขนาดใหญ่ประมาณ 1,030 รายการนะครับ มูลค่าของดอทก็เพิ่มขึ้นถึง 6.84 พันล้านดอทนะครับ ฉะนั้นก็จับตาดูดอทนะ เพราะตอนนี้เขาดูทางเทคนิค แต่ผมไม่ค่อยอยากดูทางเทคนิคเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าดอทตอนนี้ Bitcoin นะครับ เป็นตัวกำหนดมากกว่านะครับ ว่าดอทจะไปได้เท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิด Bitcoin ทะลุ all time high เนี่ย ดอทอาจจะขึ้นไปถึง 23 24 25 ได้เลย นะครับ ก็คือ 0.2 0.3 0.4 2 0.2 ถึง 0.25 นะครับ ประมาณนั้นนะ ผม ก็คาดการเอา อ่ะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข่าวของชิบะนะครับ วันนี้ John Cena นะครับ John Cena นะหรือสีหน้านะครับ เป็นนักมวยปล้ำของ WWE นะครับ ซึ่ง แกปล้ำมา สัก3ทศวรรษแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็เป็นซูเปอร์สตาร์หนัง เนาะ รู้จักกันใน ที่ดังมากที่สุดนะครับ ที่ หนังแกเป็นชิ้นเป็นอันก็ Transformer นะครับ Bumblebee นะครับที่เป็นผลงานระดับบล็อกบัสเตอร์นะ แล้วก็ The Marine นะครับภาคแรก แต่ว่าอันนั้นหนังเกรด B นะ แล้วก็มี หนังที่เล่นกับเฉินหลง นะครับ แต่นั้นมันออกเป็น สตูดิโอหนังของฝั่ง ของจีนมากกว่านะครับ แล้วที่ผมว่า คนติดตามมากที่สุดก็คือ ไอหนังของเจมส์กัน นะครับ ก็จะเป็น DC แหละ หนังของ DC ก็ เหมือนกัปตันอเมริกาฝั่ง DC นะครับ แล้วก็มีหนังอีกเรื่องก็คือ Fast 9 Fast 10นะครับ แกก็มาร่วมแจมมาร่วมอะไรด้วย ก็ถือว่าเป็น ตัวสร้างสีสัน แล้วก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้แกดีนะครับ ช่วงนี้แกก็มือขึ้น นะครับ ก็มีสมาชิกแนบ GIF หรือเป็นรูปภาพ Twitter ที่แสดงถึง John Cena ที่ถือแบนเนอร์พร้อมกับคำบรรยายว่าอย่ายอมแพ้นะครับ เพราะว่า SHIBA INU ราคามันขยับเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ดีที่วันนี้มีข่าวของ John Cena มานะครับ ก็อันนี้ก็โพสต์จาก Twitter หรือ X นะครับ ของชิป วันที่ 20 กรกฎาคมปี 2024 ต่อมานะครับ เป็นปัญหาเกี่ยวกับเหรียญมีมนะครับ ก็มีหลายหลายเรื่องนะ อย่างศาสตราจารย์อย่าง Daniel Simon นะครับ นักจิตวิทยาของ University of Illinois นะครับ ก็ผู้เขียนของ Nothing Fool นะครับ เขาก็บอกเหมือนกันว่าการ rug pull เนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Token Pump of Fun ด้วย นะครับ ฉะนั้น ช่วงนี้มีเหรียญมีมหลายตัวนะครับ ที่ผมต้องย้ำว่ามีความเสี่ยง นะครับ แต่ปัญหาคือคนโดนเนี่ย นะครับ โดน rug pull อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่เล่นเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างนะครับ คนก็รู้สึกว่าเป็นแง่บวกนะ เพราะว่าเหรียญมีมมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเกิดใส่ไปบางทีมันก็อาจจะรวยเลยก็ได้ นะครับ ใส่ไปเล่นๆขำๆ50 ดอล100 ดอลอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นข่าวตัวหนึ่งนะครับ ที่ ตอนนี้ทุกคนกลัวเหมือนกัน เพราะว่า ราคาบิตคอยน์มันขยับขึ้นมานะครับ มันก็มีเหรียญมีมที่ตามเทรน นะครับ อยู่หลายตัวเหมือนกัน ตามเทรนของบิตคอยน์นะครับ ช่วงนี้มีเหรียญมีมตัวหนึ่งชื่อ Mogcoin MOGCOINE นะครับ Mogcoin นะครับ เข้าสู่100อันดับแรกในช่วงสั้นๆนะครับ Mogcoin ก็เป็นเหรียญ ที่วิ่งได้ดีช่วงนี้นะครับ เขาบอกว่าเพิ่มขึ้น 4% แต่ระดับจุดสูงสุดตลอดกาลที่ 05 ตัว 2,450 นะครับ โทเค็นยังติดอยู่ใน100อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย แปลว่าตัวนี้นะครับ ถ้ามาติด100อันดับแรกเนี่ย แปลว่ามีวาฬอยู่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีผู้เล่น ที่เป็นอยู่ในชุมชนพอสมควรเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2023 วันที่ 19 กรกฎาคมก็ประมาณสัก 1 ปีละ เว็บไซต์บนกระดานภาษาอังกฤษชื่อ 4chan นะครับ แล้วก็การที่ Mog เนี่ย คือใครบางคนคือการแสดง อำนาจเหนือบุคคลอื่นนะครับ สิ่งนี้ก็สามารถ มีได้หลายรูปแบบเช่น mocking นะครับ ส่วนสูงทำให้สูงกว่าใครนะครับ การ mocking แบบแฟชั่น มีสไตล์กว่า mocking นะ แล้วก็การที่ใช้คำว่า mocking เนี่ย ก็ดูโหดร้ายแล้วเป็นการครอบงำหลายประเทศก็คือใช้มีมนะครับ ที่เป็นตัวของ mocking นะครับ คล้ายๆกับล้อเลียนหรือเหยียด อะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นเหรียญมีม นะครับ จากนั้นเขาบอกว่าพุ่งสูงถึง 301%และตอนมีมูลค่าถึง 820 ล้านนะครับ ดอลลาร์ของ CoinGecko ตัวนี้น่าจะซื้อเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวรอ BTC มันย่อหน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อ นะครับ แล้วก็ Mock นำหน้าโทเค็นด้วย layer 1ของบล็อกเชนชื่อ Tezos นะครับ หรือ XTC นะครับ แล้วแถมเป็นเครือข่ายของ Ronin ด้วยและเกม Metaverse ไม่น่านะครับ ราคามันถึงได้ขึ้นออกมาได้ดี แล้วก็ใน Metaverse The Sandbox หรือ Sand นะครับ แล้วทำให้ Mog Coin กลายเป็นเหรียญมีมที่ มีวาฬเข้ามาวุ่นวุ่นยุ่งวุ่นวายพอสมควร ในช่วงราคาบิตคอยมันไปนะครับ อันนี้ก็มาจากX หรือ Twitter จาก Mog Coin วันที่ 19 กรกฎาคมปี 2024 ต่อมาแล้วก็เป็นข่าวสุดท้ายนะครับ ผมจะตัดตอนสั้นๆแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเหรียญมีมเนี่ยมันมีทั้งระยะสั้นระยะยาว แต่ส่วนตัวผม ผมก็เห็นด้วยนะครับ ว่าเหรียญมีมกลุ่มพวกนี้ ควรมองภาพระยะยาวนะครับ มีอะไรบ้าง มีตัวของ WIF Bonk FLOKI Pepe และ TEA นะครับ อ่ะ ให้มองเหรียญเหล่านี้ไว้จริงๆมีชิบะนะ มีชิบะ มี Dogecoin ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาขึ้นแบบ เอา$1แล้วรวยเนี่ย นะครับ เอาพวกเนี้ย แล้วเหรียญมันพอที่จะมีแรงเทรดเนาะ จริงๆเนี่ย ตัวของชิบะและดอทอ่ะมันอืดแหละ นะครับ มันไม่ค่อยปั๊มแล้ว ผมก็ แนะนำประมาณนี้ว่า เดี๋ยวมันมีจังหวะมัน นะครับ แต่ว่าแรงเทรดอะไรพวกนี้มันจะไม่ดีเท่าเปเป้ FLOKI อย่างนี้ นะครับ ก็แนะนำไว้ประมาณนี้ นะครับเปเป้ WIF Bonk ทีนะครับ แล้วก็ FLOKI นะ แล้วก็เนื้อหาอย่างอื่นผมว่าไม่สำคัญละนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็เหรียญอย่างเปเป้ FLOKI ชิบะเราก็มีนะครับ แล้วเราก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อน เรามีทั้ง ออฟไลน์ออนไลน์ แล้วก็วิดีโอคลิปนะครับ อยากเรียนก็เข้าไปคุยได้นะครับ สมัครใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยง แล้วสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าตัวของ ตัวของเหรียญมีมเนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถ